สาเหตุหลักๆที่มาทำ1เม็ดของ SURI นะคะมี2สาเหตุด้วยกัน สาเหตุแรกก็คือหลังจากที่หนุ่มเล่นกีฬาออกกำลังกายมากๆ และไปเล่นสโนว์บอร์ดเนี่ยไหล่เอ็นที่ไหล่อะค่ะมันขาดมันต้องผ่านการซ่อมแซมด้วยการผ่าตัด พอหลังจากผ่าตัดอะค่ะคุณหมอสั่งห้ามออกกำลังกาย แต่ในระหว่างที่รอถึง3เดือนเนี่ยน้ำหนักขึ้นมา6กิโล6กิโลนี่ไม่ใช่เรื่องแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆน่ะเพราะฉะนั้นหนุ่มจะทำยังไงที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยหาเลยว่าเราลดน้ำหนักด้วยวิธีไหนบ้างด้วยวิธีกินยากินอาหารเสริมเอาที่มันแบบอึออกมาแล้วแบบเป็นน้ำมันหรืออึทั้งวี่ทั้งวันอะไรเงี้ย จะกลับไปวงจรนั้นเหรอเพราะว่าเราผ่านวงจรเหล่านั้นมาล้วนแต่ล้มเหลวทั้งนั้นสำหรับตัวเองเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่กลับไปแตะวงจรนั้นอีกจะต้องหาวิธีที่ยั่งยืนที่สุดแล้วที่ตรงจุดมากที่สุดและปลอดภัยมากที่สุดเนื่องจากว่าสุขภาพของเราเนี่ยในวัยที่อายุ51เนี่ยอายุขนาดนี้เราจะต้องเอาอะไรเข้าไปในร่างกายเราต้องเลือกให้ดีเราต้องคัดสรรให้ดีเลยเป็นที่มาไปคุยกับบรรดาคนออกแบบ สารสกัดธรรมชาติว่าเราอยากได้แบบไหนเราไม่อยากได้แบบไหนเราต้องการสวยและสุขภาพดีอันนี้คือคีย์ของเราสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือตัว burn ค่ะก็คือช่วยเผาผลาญการออกกำลังกายคือการเผาผลาญไขมันได้ตรงจุดที่สุดแต่คนส่วนใหญ่อะค่ะอย่างตอนที่หนุ่มบาดเจ็บเนี่ยการออกกำลังกายประสิทธิภาพนั้นเนี่ยไม่เต็มร้อยเราต้องการตัว burn ที่มาช่วยในการเผาผลาญไขมันเหล่านั้นนั่นก็คือเข้าไปเผาผลาญได้มากขึ้นเหงื่อออกมากขึ้นร้อนมากขึ้น2ต้องเป็นการบล็อกเนื่องจากว่าคนอ้วนนะคะเป็นคนที่ชอบกิน enjoy eat กินน้ำตาลเสร็จต่อด้วยน้ำตาลต่อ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 ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบวันสิ้นแล้วเราก็เอาใส่เอาใส่อย่างเดียวอาหารก็กินเยอะของหวานก็กินเยอะจะบล็อกมันยังไงเราก็บรีฟเข้าไปทุกคนก็เข้าใจอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นโจทย์ที่ทุกคนค่อนข้างตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราไปขอข้อนี้เขาส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยคำนึงถึง เคยสังเกตไหมว่าคนลดน้ำหนักโทรมทุกคนเนื่องจากว่าถ่ายแบบออกเอาทุกอย่างออกจากร่างกายรวดเร็วเกินไปแล้วก็ทรุดโทรมเราไม่เอาอันนั้นไม่ใช่วิถีของเราเราต้องทำงานเราต้องออกไปเจอผู้คนสุขภาพเราต้องดีไม่ใช่มานั่งกอดกระดาษทิชชู่ตลอดมันก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราไม่เอาเขาก็เลยเอาอีตัวทั้ง boost แล้วก็ดีท็อกเดี๋ยวดีท็อกนี่นะคะใส่เบาๆเนื่องจากว่าเราใช้วิธีการขจัดล้างสารตกค้างที่มันอยู่ในเลือดเอาออกซิเจนเข้าไปในเลือดอันนั้นเป็นตัวดีท็อกซ์ส่วนตัว boost นี่คือวิตามินทั้งหมดที่ใส่กินแล้วไม่โทรมกินแล้วยังสวยกินแล้วยังสดชื่นกินแล้วยังเรารู้สึกว่าเราแบบ enjoy กับชีวิตไม่ใช่แบบกินแล้วหดหู่วิตามินเหล่านี้มัน boost ร่างกายเราผิวหนังไม่เหี่ยวย่นร่างกายก็ดูสดใสดูสดชื่นหลังจากที่เราลดน้ำหนักไปเห็นไหมคะว่าทั้งหมด4ข้ออันนี้มันมาพร้อมกับความสวยและสุขภาพดี